อาจจะเบื่อว่าเอ้ยแม่งบาจาเป็นรถอินเดีย แต่จริงๆแล้วถ้าเราทำรถไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราทำให้มันออกมาดีสะอาดสวยงามน่าขี่ ผมว่ารถอะไรก็น่าขี่ครับ ไม่จำเป็นว่าจะอิตาลีหรืออินเดียก็แล้วแต่ สวัสดีครับ ผมแม็ก Twin Scooter นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกแนวทางการแต่งรถนะครับเวสป้าตัวคลาสสิกนะครับผมต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนมือใหม่ที่เข้ามาเล่นเวสป้าไม่รู้แนวทางว่าจะแต่งยังไงให้รถออกมาสวยนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอก trick นะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราควรใส่แล้วจะทำให้รถออกมาดูดี ไม่จำเป็นต้องใส่อ c เซสซอรี่เยอะนะครับ แม้กระทั่งเครื่องยนต์แล้วก็ part body ใช้งบไม่เยอะแล้วแต่งออกมาได้สวยงามครับ ส่วนมากนะครับที่เราจะใส่กันก็มีโช้ค มีล้อ ยางก็มีส่วนที่จะทำให้รถออกมาสวย มีแต่นะครับ เบาะ เบาะ พวกไฟเดิมไฟ original นะครับ จริงๆแล้วคันนี้เป็นรถอินเดียนะครับ เป็นบาจานะครับ แปลงเป็น 64 นะครับ ส่วนของเครื่องยนต์ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีพวกอะไรที่มันเป็นของเดิมนะครับเปลี่ยนใหม่ไปเถอะ พวกพลาสติก พวกฝาครอบอะไรเงี้ย เพราะราคามันก็ไม่กี่บาท หลักๆก็จะอยากให้เครื่องมันดูเด่น ก็จะมีพวกจานไฟใบพัดจานไฟนะครับ เครื่องก็จะดูเด่น ในโหมดนี้คือต้องบอกว่าก่อนว่าไม่จำเป็นต้องแรงก็ได้ ถ้าเรามีงบไม่มากพอ เราก็แค่ เปลี่ยน part อะไรแต่งให้มันแบบว่าดูสะอาดสวยงาม รถเราก็จะดูแพงแล้ว อย่างเช่นคันนี้รถอินเดียนะ แต่ก็ ถ้าเราไม่รู้จักมันว่ามันเป็นบาจาจอินเดีย ทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรถอินเดียนะครับ เราก็มองเป็นรถอิตาลีนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยการใส่อ c เซสซอรี่ในรถคันนี้มันค่อนข้างที่จะครบแล้วมันน่ามอง หลักๆก็จะไม่มีอะไรมากครับ ส่วนงบประมาณเงี้ยตามราคาของนะครับ ไม่ว่าเราอาจจะใส่โช้คเดิมก็ได้ หรือโช้คแต่งก็ได้ แต่ว่าขออย่างเดียวขอให้มันเป็นของใหม่ อย่างเช่นคันนี้ก็ใช้งบไม่เยอะจริงๆล้อ10คือเราไม่ได้แปลงนะมันมี plug and play ล้อสำหรับใส่64เลย ไม่ต้องแปลงนู่นแปลงนี่อะไรเลย เราซื้อล้อ64เขาเรียกว่าล้อ GS มาใส่ใน64ได้เลยครับ ผมเป็นล้อซิปล้อจุบเลกราคาก็จะสูงนิดนึง แต่ว่าผมว่าเปรียบเทียบกับไปแปลงเป็นล้อ10ที่เอาของสปรินต์มาใส่อย่างเงี้ย ผมว่าราคาไม่หนีกันซื้อล้อซิปใส่เลยดีกว่า และดู original กว่าด้วย ส่วนเครื่องยนต์คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า คันนี้ทำเครื่องยนต์ไปจบไปประมาณแสนต้นๆนะครับ 100,000 ประมาณ 100,000 นะครับ สเต็ปเครื่องคันนี้ก็จะเป็นเครื่องสเต็ปเสื้อคิดคาบูจมท่อหมกนะครับผมก็จะมีชุดไฟเป็นไฟมาลอซี่เสื้อ VMC 177 นะครับ แล้วก็ใส่ข้อเหวี่ยงสโตก 60 ก็เท่ากับว่าเครื่องตัวนี้มี CC ทั้งหมด 187 นะครับ แล้วก็ท่อก็จะเป็นท่อซิปโรดนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์คอซ่า แล้วก็ 1-2 twin คลัตช์จะเป็นคลัตช์ซิปนะครับผม แล้วก็จะมีอ c เซสซอรี่แป้นกดคลัตช์ twin น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง twin นะครับ รายละเอียดจุกๆจิกๆฝาครอบกรองพีนาโก้แล้วก็คาบูจะเป็นคาบูปาก 24 มิลนะครับ บอกก่อนเลยว่าคันนี้เห็นเป็นรถอินเดียนะ ไปดูแรงม้ากันได้ว่าได้กี่แรงม้า 20.9 ตัวนะครับ คันนี้บอกก่อนอินเดียนะครับ อินเดียก็ 20.9 นะผมบอกไว้ก่อน อิตาลีอย่ามาขิงนะครับ ผมบอกให้ บอกเลยว่าคันนี้จะถือว่าเป็นท็อปสุดแล้วในสเต็ปท่อหมก คาบูจมท่อหมกเนี่ย แรงม้าสูงสุดเพราะว่าคันนี้เป็นสเปคใหม่เลย ความเร็ว top speed ก็จะอยู่ประมาณ 130 บวก GPS นะ บอกก่อนในสเต็ปเครื่องหมกหมกเลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ Twin Scooter นะครับ ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ